สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูน้ำจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ ในหน่วยสัตว์โลกน่ารู้นะคะ ซึ่งวันนี้กิจกรรมจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะคุณครูจะแนะนำอุปกรณ์ก่อนมีอยู่สองอย่างเท่านั้นเองค่ะ ก็จะมีสีไม้นะคะที่เด็กๆมีอยู่หรือว่าจะเป็นสีเทียนก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นกรรไกรค่ะ ซึ่งตอนที่เด็กๆใช้กรรไกรเนี่ยต้องมีผู้ปกครองอยู่นะคะ ไม่งั้นมันอันตราย ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนการทำนะคะ เราหยิบสีมาเลย แล้วก็ระบายไปที่พี่สิงโตนะคะ ระบายแบบนี้นะคะ จนครบทุกเส้นเลยนะเด็กๆ อ่ะระบายไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่ะต่อไปเมื่อคุณครูระบายตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็มาระบายหน้าของพี่สิงโตนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีสีสันเลยอ่ะ เราก็ระบายลงไปอ่าถ้าเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ แต่ว่าเอ๊ะ ขนพี่สิงโตเนี่ยยังดูแบบแข็งๆอยู่เลยใช่ไหมคะ อ่า นี่แหละค่ะ เรามาเอากรรไกรตัดขนพี่สิงโตกันค่ะ ตัดตามเส้นเลยนะคะ เด็กๆ ตัดเลย ทุกเส้นเลยนะคะ แบบนี้ ตัดให้ตรงที่สุดนะคะ เด็กๆระวังนิ้วมือด้วยนะอืม เสร็จเรียบร้อย อ่ะ ทีนี้เราใช้ปลายกรรไกรนี่แหละค่ะ ดัดขนให้พี่สิงโตหน่อย จับดัดเลยนะคะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ หันกลับมาด้านนี้นะคะ แล้วก็ดัดไปเลย อ่า พี่สิงโตก็จะ อ่ะ เดี๋ยวเอาเข้าเอาออกบ้างก็ได้นะคะ ดัดไป ขนพี่สิงโตเนี่ยมันงอนๆนะคะ จับดัดเลย เรียบร้อยค่ะ นี่คือหน้าตาพี่สิงโตของเรา
นี่เป็นไงคะ นี่คือหน้าตาพี่สิงโตของคุณครูน้ำนะคะ คุณครูอยากเห็นรูปพี่สิงโตของเด็กๆจังเลย อย่าลืมถ่ายคลิปกันขั้นตอนการทำแล้วก็ส่งรูปมาให้คุณครูอวดเพื่อนๆกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย